คนตื่นธรรมเขาก็บอกเขาพูดตามหลักขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
หลักที่บิดเบือนเช่น การโจมตีเรื่องเรื่องเงินเรื่องทอง
เรื่องเงินเรื่องทองคืออย่างไงครับ
ก็การพระที่จับเงินจับทองเนี่ยเขาพูดในเรื่องนิสักคียปาจิตตีข้อเดียวแต่เขาจะโจมตีเรื่องนิสักคีสังคมก็จะโจมตีเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียวโดยที่ไม่นำเสนอทางออก
นะพระธรรมวินัยเนี่ยพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าเป็นนิสักคียปจิตตีพระภิกษุเนี่ยไม่ควรรับเงินทองด้วยตัวเองแต่ผมให้ทางออกครับไม่ใช่ไม่ให้ทางออกทางออกตามความเห็นของพระพุทธเจ้าคือให้รับผ่านไวยาวัจกร
แพรรี่ไม่คิดจะหันมามองหน้าท่านเลยเหรอ
ไม่เอาหนูถอนหายใจว่าพูดอะไรให้มันเข้าหลักการหน่อยอยากให้ฆราวาสพูดมีธรรมแต่พระใส่ผ้าเหลืองพูดไม่ได้เข้าหลักเข้าการเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่เดี๋ยวก่อน แพร
แพรรี่ว่าถามว่าศีลคืออะไรอ่ะเอาง่ายๆวิธีปฏิบัติศีลให้บริสุทธิ์ยังไงตอบมาเลย
เขาพูดเรื่องอะไรท่านพูด
อ่ะตอบตอบเรื่องศีลเนี่ย
ไม่ท่านไม่ต้องไปโยงเรื่องอื่นเพราะว่าอย่างนั้นมันก็จะคนละเรื่องกันมันไม่มีทาง
อ่าเดี๋ยวใจเย็นนะ ใจเย็นท่าน ท่านแป๊บหนึ่งนะท่านนะ
มันจะคนละเรื่องไงพูดเรื่องศีลอ่ะ
จบ เขาพูดเรื่องพระพุทธรูปท่านกล่าวหาเขา
เรื่องศีลถึงไง
อ่ะ
เรื่องไหน
อ่ะ
ใจเย็นๆ
ท่านต้องตอบเขาเรื่องนั้น
เดี๋ยวใจเย็น
ก็คุยเรื่องศีลไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ได้คุยเรื่องศีลเขาคุยเรื่องพระพุทธรูปท่านกล่าวหาเขาเรื่องพระพุทธรูปถึงบอกไงว่าหนู
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ไม่อยากมาเพราะคุยแล้วไม่รู้
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เรื่องแถ
ก็
แป๊บหนึ่ง
ไปเรื่อยเลย
เอาความหมายคำว่าธรรมะคืออะไร
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวแพรรี่แป๊บหนึ่งนะใจเย็น
นะไอ้ที่เถียงกันอยู่ตอนนี้ธรรมะคืออะไร
ใส่
เดี๋ยว
เอาถามนี่ก็ได้
จีวรไม่รู้ไปถาม
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว
ถาม
คนอื่นทำไมธรรมะคืออะไร
เดี๋ยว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 เขาชี้แจงมาเรื่องพระใช้เงินท่านมองไงครับ
ศีลวินัยใช่ก็คือเรื่องเรื่องเงินก็คือเรื่องวินัย
ครับ ครับ
คือคือพระไตรปิฎกหรือคำสอนเนี่ย
อืม
เวลาเราสรุปมาเนี่ยเราสรุปมาเป็น จาก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะ
อืม
สรุปให้ย่อลงมาคือเหลือศีลสมาธิปัญญา
ครับ
นะฮะ แล้วสรุปไปให้เหลือหนึ่ง นะฮะ ถามถามเขารู้ไหม
สรุปให้เหลือหนึ่งคือยังไง
ถามว่าคนตื่นกระโถนเนี่ยหนึ่งที่ว่านะคืออะไร
ถ้าหนึ่งที่ว่าตามหลักคำสอนคืออานาปานสติ
ขอขอไปเรียนเก้าหน่อยอ่ะไปเรียนเก้าหน่อย เหลือหนึ่งคืออะไร
ทำไม อะไรคะ
ย่อให้เหลือหนึ่งคืออะไร
หนึ่ง ย่อให้เหลือหนึ่ง
ท่านอยากย่ออะไรก็เรื่องของท่านเถอะค่ะท่านจะไปย่อเหลือหนึ่งเหลือสองก็เรื่องของท่านแต่ศีลกับสิกขาบทมันไม่ใช่อันเดียวกันท่านต้องแยกอันนี้ก่อนถ้าท่านจะรวมเพื่อที่ท่านจะหัวหมอและบอกว่าอ๋ออาตมาไม่จำเป็นต้องปฏิบัติอะไรเยอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันย่อมาหนึ่งตายหา ก็หัวหมอหมดบอกว่าไม่ต้องสนใจพระวินัยแล้ว
ผมถามท่านนิดเดียวการที่พระไปปีนเสาแบบนี้ ควรไหมครับท่าน
ถามว่าทำให้ใครเดือดร้อน
อุ้ย
อาตมาก็ไปอยู่ของอาตมาไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเจริญภาวนาคุยกับเทพเทวดานะฮะ
ไปคุยบนเสา
ชม ชมอาทิตย์ชมแสงแดดอยู่ข้างบน
คือโลกวัชชะโลกเขาติเตียนท่านอย่างเงี้ยท่านจะบอกไม่เดือดร้อนฆราวาสญาติโยมเขาเดือดร้อนเหมือนผมสอนธรรมะเนี่ยใครเดือดร้อนคำถามว่าใครเดือดร้อนมันก็หลักการเดียวกันคือใครเดือดร้อน
คุณเนี่ยนำสังคมโจมตีพระสงฆ์ไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า
ใช่ท่านพูดถูก
เทลี่ด้วย
ค่ะ
อุ้ยตายอ้าวเดี๋ยวแพ้นี่ด้วย
ท่านไม่เสียหายเลยศาสนาน่าศรัทธามากเพราะว่าทุกวันนี้เรามีพระปีนเสาพระขับรถบิณฑบาตพระมาเย้ยวเย้ยวชูป้ายอยู่หน้าช่องสามนี่คือศาสนากำลังจะรุ่งเรืองมีพระแบบมีพระแบบท่านนี่แหละศาสนามันจะได้เจริญ
ที่มานะฮะ เจริญแน่นอนฮะ
เออจ้าเจริญ
เจริญแน่นอน
เจริญจนยังหาวัดอยู่จะไม่ได้เนี่ยเจริญมากก่อนจะเจริญไปหาวัดอยู่ให้มันเป็นหลักแหล่งก่อน
นะฮะ คุณเข้าใจความหมายคำว่าธรรมะไหมคุณอธิบายมาสิว่าธรรมะที่คุณสอนเนี่ยธรรมะคืออะไร
ก็ธรรมะคือสัจจะความจริงที่พระเจ้าตรัสรู้ไงครับ
ธรรมะคือสัจจะความจริง นะฮะ มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็อริยสัจสี่ครับนั่นนะคือธรรม
มันประกอบด้วยอะไรบ้าง
โอ้ยจะให้มานั่งไล่ตำรับตำรากันตรงนี้เลยเหรอครับชี้แจงเหตุชี้แจงโทษเลยดีกว่าครับว่าผมสอนผิดเรื่องไหน
คำว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอริยสัจสี่เท่านั้นนะนอกนั้นอย่าไปฟัง
อุ้ย
เอาแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแค่อริยสัจสี่เหรอครับ
เนี่ยมันใช่ประโยคของพระพุทธเจ้าไหมอ่ะ
ประโยคของพระพุทธเจ้าครับอริยสัจ
อ้าว
อ้าว
สี่คือธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระองค์ตรัสรู้
เนี่ย คำว่าคำว่าให้เรียนอริยสัจสี่เท่านั้นนอกนั้นอย่าไปฟัง
อริยสัจสี่คือองค์รวมของสัจจะความจริงทั้งหมดในสังสารวัฏพระองค์ทรงบัญญัติเรื่องทุกข์
กับการดับทุกข์
อ้าวแล้วเรียนรู้เรื่องทุกข์มันก็จบแล้วเลยครับ
ไม่ปฏิบัติคุณไม่รู้หรอกท่าน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรครับถ้างั้น
ฮะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรอ่ะ
ก็อาตมาอยากจะยกตัวอย่าง หลวงพ่อแสนวัดหงส์
โอ้ตายแล้ว
ถามว่าอยู่ๆเนี่ยท้องอาตมามันดิ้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 นแล้วมันก็โตขึ้นโตขึ้น
อุ้ยท้องมาหรือเปล่าท่านลองเนื้องอกนะท่านนะ
อาตมา ไปกราบเจ้าคุณเจ้าคุณก็ให้มา
ปึ๊บเนื้องอกหาย
นอนขึ้นมานอนขึ้นมามันหายเลย
หายเลย
หายดิ้นเลย
โอ้
อุ้ยตายแล้ว
เออ
ฝากถึงโรงพยาบาลสงฆ์นะคะถ้ามีชื่อว่าพระประหลัดธีระเข้ารับการรักษาอย่าให้การรักษาเด็ดขาดเพราะว่าท่านพูดแล้วว่าท่านจะไม่ไปรักษา
แพรรี่จะยังไง อ่า ฮะ
ให้มันจบที่นี่เถอะความจริงก็คือความจริงธรรมะก็คือธรรมะ
ที่พูดเนี่ยนะยังเข้าไม่ถึงธรรมะที่แท้จริงเลย
เออท่านเข้าถึงอยู่คนเดียวคนอื่นเขาไม่ได้ปีนไปบนยอดเสาว่าคงเข้าไม่ถึงหรอก
ท่านรสนี้อร่อยมากเลย รสนี้อร่อย อร่อยอร่อย
ไม่อันนี้
ชอบอันนี้ชอบอันนี้ใช่ไหม
โอ้เป็นพระเลือกด้วยอันไหนอร่อยอันไหนไม่อร่อย
อุตส่าห์พูดเบาๆยังได้ยินอีก
ได้ยินหูดี
เป็นภาษาที่เขาใช้เรียกกันสื่อสารกัน
อ๋อสมมติสมมติตัจจะ
อย่างโง่
อุ้ยตายแล้ว
ค่ะ โอ๊ยถ้าให้ถ้าให้ดิฉันฉลาดแบบท่านฉันของโง่แบบนี้เถอะค่ะฉลาดแล้วเป็นแบบท่านหนูไม่เอาละค่ะฉลาดคนเดียวเลยฉลาดในโลกของท่านค่ะ
เปลี่ยนแล้ว
โอเค
ฉลาดกี่โมง